กินข้าวเยอะๆลูกกินข้าวเยอะๆเออ
ครับครับผม
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆเออ
ครับย่า
ดูดิผอมเหลือตัวนี้เนี่ย
เออม่อนเดี๋ยวออกไปซื้อของเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ได้ดิพี่บัว
เดี๋ยวมานะคะ
เดี๋ยวมานะครับ
คนเราสมัยนี้นะ มันไว้ใจกันไม่ได้เลยอ่ะ มามามาย่าป้อนย่าป้อน
เอ้ยไม่เป็นไรย่ากินได้
ย่าป้อนหนูนะผอมไปตั้งเยอะเลยตอนที่หนูป่วยนะ
ครับ
ย่านี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยลูกเออกินเยอะๆกินเยอะๆดูสิดิโอ้ยลูกย่าผอมผอมดูดิมีแต่กระดูกขอบคุณเอ้ย
อืม ครับ
ย่านี่นอนไม่ได้กินไม่หลับเลยลูกอืม
แต่ยังหล่อเหมือนเดิมเนาะ
อืม <laughs> หลานย่าหล่อเสมอลูก
อืมย่าก็ชอบพูดความจริงอยู่เรื่อยเลย
อืมกินลูกกินเยอะๆกินเยอะๆลูกเออ
<laughs> ครับ
เรื่องเทมยังไง
เออ
อธิบายมาเดี๋ยวนี้
ก็ ก็แบบที่พี่เข้าใจนั่นแหละ ผมกับเทมอะ คบกัน
นั่นไง เอาจริงๆเรื่องเทมอะจะคบใครชอบใครพี่ไม่ติดหรอกนะแต่พี่เป็นห่วงเรามากกว่า
ห่วงผมนะ ทำไมอะ เทมเขาเคยมีประวัติเจ้าชู้เหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้นสิเรื่องแฟนคลับต่างหาก
อ๋อแต่ว่า เทมเคยบอกว่า แฟนคลับจะโอเคนะ
แต่ถึงยังไงก็ยังมีพวกเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ทำอะไรก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะรู้ไหม
ได้ครับพี่บัว
พี่ก็เตือนเราได้เท่านี้แหละ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเราสองคนแล้ว รักกันดีๆล่ะ แต่ถ้าเทมมันทำใส่ไม่ดีใส่เราอะต้องรีบบอกพี่นะรู้ไหมพี่จะจัดการให้เอง
รับทราบครับคุณผู้จัดการ
ดีมาก
เดี๋ยวรีบบอกเลย